อ้าวพ่อฟื้นมาแล้วนะคะ โอ้โห นี่ค่ะพ่อฟื้นมาแล้วนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ
ไปลามาไหว้
ไปมาลาไหว้
อ๋อตอนนี้เมื่อเขาบอกเรา
โอ้ย
คุณลุงถามหาพ่อฟื้นหายไปไหนมานะคะ
พ่อมาหา
พ่อฟื้น
ไปเข้าเดียวมันสีแล้วแหละเนาะ
อ๋อ
นี่
ไปแป๊บเดียวเอง เมื่อกี้ติดอยู่ตรงนี้นี่นะคะ FC เมื่อกี้ติดอยู่ตรงนี้
นี่แหละเขาบอกว่าใครใครไม่มาอัปเดตทุกวินาทีนี้จะพลาดช็อต
นี่มานี่แล้ว มันต้องไปปล่อยนะไม่งั้นมันก็จะดองอยู่ โอ้โหดูท่าลุงสิขอสักท่าดิ
โอ้ยท่าลุงดีมากเลย
ไปนะ
โอ้
โอ้ร้อน
โอ้ยดูท่าลุงเลยสิ
ไปกับ
นี่ค่ะ FC เอ้ยดู
โอ้ความทุ่มเทของลุงนะ
ทุ่มเทมากเลยนะคะ
ทุ่มเทมากเลยลุง
นี่แหละ
ความทุ่มเทของลุงทำได้ทุกอย่าง
โอ้โหแดดจ้ามาแล้ว
โอ้ย
แดดจ้าเลย
มาก่อน
หน้าดำหมดเลย
บนหน้าด
หน้าดำ
นี่ขนาดอยู่ในที่ร่มนะ
อยู่ในร่มนะลุง
แม้ตอนนั้นลุงตากแดดอยู่มากเลย
ยังไม่ดำเลย
นี่กูมันมาอาบแดดเนาะอาบแดด
ถ้าเราอย่างเงี้ยเราร้อนทนได้ครับ ถ้าเสื้อแขนยาวเลยมันอึดอัดมันอยู่ไม่ได้
โอ้เคยว่า
มาจากญี่ปุ่นก็ดำหมด
โอ้แต่ผมกลับไปก็3-4 เดือนก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
จริงเหรอคะ
นี่สีเดี๋ยวกลับมาเป็นสีนี้
ใช่มันเป็นกับอากาศนะ
เอาจะแค่ไปทำใช่
โอ้มันอันนี้พอดี มันรุด
อ้าว
มันรุดตัวนั้นขอบเลย
ขอบมันเลยตัวนี้
ลุงนี่ถ้าเกิดว่าเขาเตะฟุตบอลอัดใส่นี่ไม่แตกเหรอคะแตกไหม
อ๋อไม่เหลือครับ
เดินมาเจ๊แถวนี้
ไม่เหลือ
ไม่ครับไม่
ขนาดกำแพงเป็นสังกะสียังบุบเลยอ่ะ ตาอะไรอย่างเงี้ย
นั่นคือคน
เจ้าคุณน่ะนะลูกชายคุณพอลลี่นะแอนเตะฟุตบอลอัดอันของหนูน่ะแตกหมด
ว้ายโอเคค่ะคลิปนี้นะคะก็
แต่คุณพอลลี่ก็ซ่อมให้นะ
โกโก้นะคะ TP Coffee นะคะ TP Skin เจลาน่าเจลาน้ำซีบัคคอนพาร์ทเลต้าโอเคอย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอน
ถ้าเราเตะแบบไม่ตั้งใจไม่แตก
สนับสนุนนะคะสวัสดีค่ะ
แต่ถ้าตั้งใจเตะใส่จะแตก
โอ้ยยิ่งบอกว่าเจ้าคุณของแม่นะโอ้ยยิ่งเตะใส่เลย
สายหลุดหรือเปล่า
เด็กเขามีที่อัดปุ๊บเขาก็จะเตะอัดใส่นะ พูดถึง
ไฟมาแล้ว
มาแล้ว พี่โก
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ มาแล้ว
เคยเห็น
มันรอดไว้ทั้งใต้
เขาก็เตะฟุตบอลเขาเตะไปมาไปมาเขาก็เตะอัดผนังนะคะ ทีนี้รู้ว่าพ่อแม่ซ่อมได้ก็ยิ่งจะเตะใส่นะคะ FC แล้วก็เด็กๆอ่ะคืออยากเล่นนะคะ อยากเล่นโดยที่ไม่ได้กลัวนะคะ จะเสียหายอะไร แต่ที่เราก็
ได้เล่นนะ
ต้องซ้ำนะ
ทำไม
เอาพี่บอก
ฮะ บ่แม่นเลย บ่แม่น บ่แม่น ต้องเทิง
โอ้ ใช่
เอามา มา มาตั้งตรงกลางนี่ ไอ้ที่บ่แม่น แม่นเอาตรงกลางเด้อ ท่านนี่
ตั้งที่นี่
ไปก่อน
อ่ะ นี่ละ เอาขีดเส้นไว้อยู่
เอา
นำได้ปะเนี่ย โอ้ แจ๋ว
โอ้
ไม่บอกใครเที่ยว
แม่แตกแล้ว
อ่า
เอาละแจก
ตบปูนเตะอะไรนะ ตักปูนนะครับ
อ๋อ ตักปูน อือหือ
เอาอยู่บ่
ตรงกลาง
เอามาเพิ่ม
อย่างเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวเขาก็มาใส่แล้ว
เป็นมา นี่ละ นี่ละ ดูตา
ก็เร็วนะคะ FC เร็วมาก ใกล้จะเสร็จแล้ว
ปูนเรียบ
เอาละ คราวนี้ผม
อันนี้เดี๋ยวใส่อยู่ บ่ต้องใส่บ่เจ้า
อ๋อ ก็ยิงไปแล้วนะ
มาตรฐาน
ตรงกลางใส่แบบนี้นั่นบ่
อ๋อ มันแข็ง
เดี๋ยว
เขาเอาไปไหนน่ะ
เอาที่ ได้ปวด
เจ็ด 6 นาที
มาเหมือนกัน
ทำขวาไม่แตก เลี้ยวขวาข้างนอก
ไป
ลุง
โอ้ใกล้ๆไป
อย่าบอกนะว่าของหนูมา
ลุงเมื่อก็เด้อ
อ่ะ
ลุงเมื่อก็เด้อ
จะกลับแล้วเหรอคะ
ลุงเมื่อก็เด้อ รถติด
เมื่อก็เด้อมันคำก็จะ
ล่าสุดก็
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะตอนนี้นาทีนะคะ
แล้วแอดมินมาไปไหน
ยาชีนะคะ
แอดมินก็อยู่นั่นแหละแอดมิน
จะเดินทางกลับ
แต่ว่าตอนเย็นมีไหลมีรถขบวนแห่รถติดไง
ของใครของใคร น้องแอนอยู่นี่
แอดมินมาหาลุงเลยดิ
จ้าจ้าอยู่นี่ค่ะ
ใครจะมาหาลุง
เออ
ยายที่มาหาบ่ฮักบอกมาหาแล้วเด้
เอามีของมาส่งแล้วพี่ ของมาส่งแล้ว
ยาที่ก็จะกลับแล้ว
เพื่อนบอก
เดี๋ยวเจอกันค่ะเจอกันวันพฤหัสเด้อวันพฤหัสเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยลูกค้าลูกค้า
โอ้
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
ไปไปเร็วเร็ว
ไปไปไปตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย
ยังล่ะ
เกิดอะไรเกิดอะไร
อ้าว
โอ้
โอ้ยโหนโหนเหมือนเลย
โอ้ยโหนโหน
เหมือน
ลุงโหนแล้ว
วิ่งเลยลุง
ว่าเป็นลิง
ไม่เมื่อกี้นี่มันวิ่งเลย
นึกว่าลิง
เฮ้ย เออเอาละ
เหลือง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 
เหลืองเหลืองเหลืองคลิปที่เหลืองแล้ว คลิปที่เหลือง
เหลืองจนแดง
เอามา ไปที่ไปบอกแอดมินมา
โอ้
มาบุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามให้
มาประตูประธานนั่งรถมาเลยนั่งรถมาเลย
ไปลามาไหว้บ่ลุง
เดี๋ยวเลยก็อยู่ไว้ก่อน
โอ้ขูดตรงนี้เล็กลึกพวกนี้นะเศษลงเศษเล็กเต็มข้างหลังเลยโอ้ย
เด้อระวัง
พวกนี้นะมันจะเอาแผ่นใส่อยู่แล้วนี่ แล้วนายบุญที่ยิงได้ป่ะเนี่ยยิงได้เนาะ ยิงได้พวกนี้เดินลำบากเลย
มีแต่ดอก
มีไม่กวาดทางมะพร้าวไหมพี่
มันมีเศษปูนอยู่มันไม่สนิทครับ
ได้ก็เอาไม่กวาด
กวาดมากวาดได้ป่ะมากวาดมีบ่ ระวังเด้อ
เอา
พี่มีไม่กวาดไหมคะพี่มากวาดอันนี้ออกหน่อยค่ะเดี๋ยวมันไม่เสมอ
เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาไม่ได้กวด ยังไง
ทางมะพร้าวเหรอเอาไม่กวาดธรรมดาก็ได้
เขามาบ่ได้นี่ คนแรกถือ ต้องถือนิ่งๆแบบนี้แน่ เออ แบบนี้
เอา คอยทั้งว่าของข่อยไม่ได้เล่นอยู่
ยืน ยืน อย่านั่งถ่าย
ไม่สนิท
ยืน
ข้างล่างสนิทอยู่
ข้างบนเนี่ยครับ ดันข้างบนนะครับ
เออ แจ๋ว
เจ้าเป็นคนต่างถิ่นนะ
ตอนนี้เขาเป็นเจ้าถิ่นแล้ว
ใช่
เราเป็นต่างถิ่นแล้ว
เมื่อก่อนอ่ะเจ้าเป็นเจ้าถิ่น ตอนเนี้ยคือเจ้าเป็นอันต่างถิ่นแล้ว ใช่
ไม่ปฏิเสธค่ะ
ไม่ปฏิเสธเนาะ สลับกันเนาะ
นะคะ
อย่านะ เดี๋ยวก็จะตั้งกฎเจ็ดข้อนะ
ฝาก
ครับผม
ด้านนี้บอก
แล้ว
ไป
เป็นพี่โกไทยแลนด์
โอ้
พี่โกเจแปน
บ่พ่อหน้าพ่อตาเลยเนาะ ป๊าด ลิ้นห้อยละอันเสือลายนะ คือแดดบ่ได้เลยเนาะ
อันไหน อันไหนไม่ติด
เอามีงานอะไรขึ้นมาแล้ว
อันนั้นไม่เก็บใช่ไหม หรือว่ายังไง
มีมาเบิกเงิน
ต่างบ้าน
มันมีเศษ
เบิกป้าไปแล้ว
มีเบิกเงิน ป้าให้ไปเอาค่าน้ำมันด้วยแอน ป้าอยู่ป้าค้าไป บล็อกนี้ไม่มีประโยชน์ บล็อกนี้ไม่มีพกตังค์ มันไปบล็อกไปนู้น
มันหลุด
โอ้ ใกล้สิเบิดแฮงแล้วเครื่อง
มันสโลว์เหรอ มีแฮงบ่ได้ มันนั่น มันเปิ้น กราบมา ไม่พอดีไปหรอบอก
ยังอยู่
เพิ่นเห็น มีผู้เห็นแค้นแล้ว
สวัสดีนะ
นั่นบ่น่ะ
FC
อันนั้นรอยขีดเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้
เนี่ย
คอยขี่รถลง โอ้โห ไปไม่รอเลย
เรียบร้อย
แรงจังกึม
เดี๋ยวเราก็จะไป
โอ้เลย
ลุยกันต่อนะท่านผู้ชม
ฮะ ไปต่อเหรอ
ลุยกันต่อไม่รอแล้วนะ
ใหญ่ดีแล้วเพราะว่า
ไป
เรียบร้อย
ที่ไปต่อหรือที่พ่อสำนี
ที่พ่อซ้ำนี่เอาละละ เออฮิปโปไม่ธรรมดาเด้โอ้ดูลุงดิ
ไม่ธรรมดานี่หว่า
ตายตายแล้วโอ้
เขามีของอยู่
เออ
โอ้ดังมาจากนอกแล้วเนี่ย
ฮะ ฝนที่กี่ตกแหละ
เฮ้ยฟ้าร้อง
โอ้นี่มีฝาบ้านแล้วนี่แสดงว่าอยู่ได้แล้วนี่
บอกได้เนาะ
นะฟ้าร้อง
อยู่ได้แล้วนี่
อยู่ได้เลยเข้ามาหน่อยเลย ปูเตื้อมาหน่อยแล้วเนี่ย
นี่เป็นตัวท้าย
อากาศเย็นดิ
เดี๋ยวผมเอาประตูออกก่อนนะ เดี๋ยวจะปิดประตูแล้วนะฮะ ก็ดูเหมือนประตูจะเกะกะนะ
นี่ก็เป็นนะครับบ้าน
ปิดประตู
ลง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  ลงดูลงดูอย่าเยอะลง แน่แน่
ตรงนี้ต้องใช้ของ
เออ
โอ้แล้วก็
เขามาหาลุงก่อนเพิ่นบอกอยากอัน ว่า
เมื่อแล้วนะลุง
จ้าเดินทางปลอดภัยจ้า
อะไรซื้อไทยเรามาแจกแล้วเอาดึงเข้าไปหน่อยเด้อ
ไม่สั่งไม่
เดี๋ยวที่ชาร์จไป
ฮะ
ลงไอ้มีขอจิ๊บ
ไว้ก่อน